ยินดีต้อนรับ คุณครูโรงเรียนอนุบาลมะม่วงครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาพัฒนามแสง อยู่โรงเรียนบ้านมะโบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสัพพันธุลิสงฆ์เรียนอยู่โรงเรียนบ้านมะโบ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ครับ
โอเค
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสมาสันติยาอยู่โรงเรียนบ้านมะโบค่ะ
Welcome to Mabo School.
ยินดีต้อนรับครูแต้วด้วยครับ
โอ้โห
รู้สึกดีใจ
ดีใจนะครับ
แล้วจะมาประจำชั้นป .สี่ ด้วย
จะมาประจำชั้นป .สี่ นะครับครูคนใหม่ อ่ะกล่าวยินดีต้อนรับคุณครูคนใหม่ด้วยนะครับครับ
ค่ะ
ครับอ่ะแนะนำว่ามีที่นี่มีที่ไหนเที่ยวบ้างครับ
เออตรงสวน สวนเนี่ยอะอย่างวะอ๋ออันสวนอย่างวะ
เออเออสาวแถวสาวแถวมาเลย
พูดดังๆพูดดัง
เอินสวน
ๆมีลืมเราเลยบัดนี้
สวนอย่างวะ
<laughs> เอาลาไปก่อนเอาลาไปก่อนเลยนี่
พวกเราลาไปก่อน
วันนี้พวกเราลาไปก่อน
วันนี้พวกเรา
อ่ะสวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
แนมขึ้นเบิ่งทั้งฟ้า คือว่างเปล่าบ่มีหยัง บ่เป็นคือจัง ตอนที่เฮาอยู่ข้างกาย เหลียวเบิ่งรอบๆข้าง คือบ่สวยงามคือจังมื้อนั้น บ่เป็นคือจังฝัน เมื่อครั้งที่เธออยู่ข้างกาย จากมันเป็นจังใด อยากถามไทยก็บ่กล้าทักไปย้านเป็นประเด็น คนเก่าจังเฮาคงบ่จำเป็นเธอคงบ่สนใจ หน้าหนาวปีนี้เธอบ่อยู่บ่ฮู้สิกอดไผ อากาศหนาวบ่ได้เฮ็ดให้คนตาย แต่อาการใจของเฮาน่าเป็นห่วงกองไฟที่เคยพิงเขาจีท่าใครที่เธอเคยทวงผ้าห่มผืนเก่าที่เธอ นั้น หวง กลับมาห่มมันไหมแล้วกอดไฟคือกอดใจ ได้ บ่